อืมต่อ ก็ต่อ
กินตอน
มาแล้วฝนมาแล้วฝนมากระเป๋าเงินเด้อ ไปเด้ ฝนตกเจ้าก็สิปีนก็ร้อนขึ้นมาหาข่อยไปเลยเขาบ่ต้องการเจ้าไปเลย
ไม่ต้องพูดจะเยอะ
ตกหนังเขาเท่าไหร่มันจะล้มวะ
อืม
ลำคาญ พี่ปุ๊ก เราจะว่ามันมีรถ
เขาไปได้รถแล้วเขาลูกท่านก่อนเจ้าก็เห็นฝนมาก็แดนเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ขึ้นเจ้าแบบฝนเด้
ตัวไปเยอะ
ว้าย ว้ายทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะบัดนี้พายุ เออ <laughs> กล้องพอจะไปเนาะ
โอ้เดี๋ยว นี่แม่เรียกใส่เขาค่ะแต่ว่า
จังว่าดิเดี๋ยวโอ้ยเนาะ
ตั้งใครจะตาย
โคตรโคตรดีว่ะ
อยากตักอยาก
เอาสู่ใต้เนาะ อยู่กับโลกเนาะ
มึงถั่วมึงถั่วมึงถั่ว
กล้องที่สูบ่ได้ เบิ่งเบิ่งที่พี่น้องเอ้ยฝนน่ะ อืมคันว่าเป็นคนก็จะได้ตบคนเนาะ อันนี้เป็นฝนซื่อๆ <laughs> เปียกหมดเลยเนี่ย
อยากจะมันกินหรอ
<laughs> จะเปียกตั้งมันกินไปโลดพี่น้องเอ้ย
วายยังบอก
เปียกตั้งมันกินไปโลดเพราะว่าวันอาบน้ำเจฝนว่า
เออ เอาสบู่มาให้เนี่ย
ถ้ากินถ้าอาบน้ำถ้ากินถ้าโอ้ยฝนสาดเนาะ
เอาสบู่มาเนี่ย
อืมเอามาไปฟังก่อน มันรบพร้อม
เดี๋ยวจ้า
มันรบลงไว้มันตัวรวยไปพุ่นนะอย่างหน่อยก็ <laughs> จะกูท่านจังหน่อยนะ โอ้ยถ้ากินถ้าฝนสาดให้จังไดมันไปดู สาดฝนมีสาดอีกวะ ไม่สาดอีกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมัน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 ตอนไหน กินตอน
เออกินไปโลดมันไม่ได้เกี่ยวกันก็ว่าบ่ให้กินโห กินไปโลด
ว่าได้แอบเนาะ ว่าได้แอบเนาะ
บ่ได้แอบดอกคนน่ะบ่ได้แอบ
เพราะว่าคนนี้คนอยู่ในมุม
เออ เอออยู่ทางนั้นแต่เจ้าบ่อยู่ทางนั้นนะเออ ปล่อยมันอย่างนี้กินแบบกลางๆธรรมชาติ เดี๋ยวไปคนอีกไปอยู่ทางนั้นท่านเนี่ย
บอบอบอต้องเติม
ว่าพอมันอยู่ไรอีสีทนใด
เขาต้องกลับออกมาหามุม
<laughs> ไปไปเนี่ยไปเนี่ยเอาไปเออหยุดแล้ว มันบ่หยุดแต่ว่าอย่าสาดเถอะเอ้ยเนาะ
อายุดังกว่าตอนนี้ตอนนี้สะอาดแล้ว
อืม
อายุอาบแล้ว
เออน้ำหอมนะ
สะอาด
จัดแม่ไปดู เบิ่งก่อน กินหนึ่งนาที
ผู้ใดอาบน้ำ
ที่จะคอยยามน้ำผู้เดียว
ผู้ใดอาบน้ำเลย
มันต้องบอกอาบตั้งแต่เช้าถึง
ยับมาพี่ยับมาพี่
เออได้แล้วเออได้แล้ว
ยับมาพี่
ยังมาเสียกล่องเสื้อพังนี่อันนี้มาคน ทางนี้ทางนี้เออนี่นะ
เออ สองมุมเสียเออเป๊ะเลย
หน้าจอคอยเนาะ
นี่อายุกิน
อืมได้แล้ว
คือแบบว่า
ตบตบตบ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
อ๋อตรงนี้ ขอบ่ทันนั้น
ไปเลย
แล้วตกตกก็ไป
หนาวน้ำตา
ไปนั่งห้างขางเส้นนี่แหละ เห็นรถสองคนเจ้าน่ะ ไปนั่งห้างขางเจ้า
ทำไปยังก็ได้ทำไปยังก็ได้
อืมเนี่ยได้แล้ว เออเอา พ่อด้วยกัน เสียกินไปกินมาตัวรวย <laughs> พี่น้องกินหัวสักตายเลยเนาะ
มันซัก มันซัก
ฮัลโหล
กินไปกินมาเลย รวยรวยต้องฝุ่นเนาะ
ฮัลโหล
รถแม่มันกี่แล้ว
ไงอันนั้นจะยัง
อันนั้นมันไว้บ่ได้หน่อยนอนมีหูบ่ขอโทษเนี่ยได้ยินบ่มีหูบ่ว่ะห้องใส่หูน่ะ แต่ของทำไม่ดีเขานะ
เออ เป็นมา
ก็อันหูหนวกสิ
ไปอีกแล้ว
เห็นไหม
ไปอีกแล้ว
อืม
คือพอเปิดทั้งไก่มันเขาไปนอนโดนแล้วหนา
อืมไม่ครับ
อืม
มันตกแดง
วันนี้ ยาวเลยเดี๋ยวบัดนี้
อืม กินท่ามกลางฝนตกพี่น้องเลย
นั่งไปตั้งแต่
โอ้สวัสดีค่ะ
ไม่น่าจะหนาว
เออมันดี
โอ
มันต้อง
ไม่
้
ดีเลยมันหนาว
ดังแข็งขึ้นนอกหรอก
แม่มาบนขาตัว
อืม
แต่ก่อนก้อนบอก
ไม่พักนี่เสียบด้วยแหละอายุ พักนี่เสียบเอาบาน
เรียน
กินในก้อนบานดิ
กินเห็ดดีกว่า
อืม
อัพปูอัด
ไตปลาครับ ไตปลา
อืมแต่ปลาสิ
อืม
แต่ปลาแห้ง พี่น้องแต่ปลาแห้งแต่แซ่บแท้
ไปเลย ไปคนละกระปุกเอ้ยเอาไปคนเอาไปเลยกระปุกหนึ่งมันนี่สามกระปุกมันแม่นเอาคนละปุก
ใส่ปลาคั่ว
เรินอีโอ
เลินอยู่เอ้า เป็นแต่แซ่บแต่กินแบบนี้ได้สิบ่อยู่
เอาเปิดเตรียมเลยแต่ยังว่าให้
บ่ บ่ซีมาก่อนนี่นะความหมายบำ ความหมายสำเร็จเออเนี่ยพี่น้อง
อืม เลยกินกับคุกเข่าคุกยังไปเลย
เพิ่นสั่งไตปลาเออได้ไปภูเขา
เพราะฉะนั้นอะ
จะเปิดใต้ปลาข่อยเปิดอันนี้แต่เขาบ่ให้เจ้าอันนี้นะ
มันแบ่งกันบ่ได้
เพราะว่ามันมีสองตัว <laughs> มันแบ่งกันบ่ได้อันนี้นะ
เออเฮ็ดดีเลยพี่น้องเฮ็ดดีดี
ไอ้อันนี้เด้อพี่น้องเบิ่งในไตปลาพี่น้องเนี่ยบ่ได้ค่าโฆษณาหรอกแต่ว่าบ่อยู่ว่ามันแซ่บจ้ะพี่น้อง
อืม มา มาจะทำให้
มันแซ่บกระปุกละเท่าไหร่
เขาจะถามเป็นอย่าง ถามแบบ
เออบ่ต้องถามบ่นี่นะว่าบอกราคาเขานะ
จำบ่ได้จำบ่ได้
จำบ่ได้เออบ่ต้องถามราคาเด้อบ่อยู่จื้อบ่ได้จ้ะพี่น้องคนสวนจื้อบ่ได้ <laughs> นี่
ซื้อมาสามกระสามกระปุกมันค่าส่งน้ำสามร้อยแปดสิบ
เออรวมค่าส่งของสามร้อยแปดสิบ
ไปเอาขนมเส้นมา
อันนั้นของประยุทธ์อันนี้ของข่อย เดี๋ยวไปซื้อแล้วก็ไปซื้อของเสร็จ
สามกระปุก
บ่ต้องบ่เว้าถึงเว้า
สามกระปุก
บ่มือใหม่
เฮ็ดแกงอะไร
เพิ่นเอาตัวเอาสม
แกงไตปลาเฮ็ดกับขนมเส้นมา
สามกระปุกกระปุกละร้อย
อิหยัง
แปดสิบบาทค่าส่ง
อาจจะแม่น
มันสามร้อย
แม่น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 กระปุกละร้อยกระปุกละร้อยอีหล่ะบ่อยู่ค่าส่งของแปดสิบบาทอยู่แล้วอันนี้นะ
มันบอกเอง
เก่ง เก่งบ้า บ้าบอกข้อแตก
เหลือจะร้อยยี่สิบก็ได้
อันบ่ได้เบิ่งอันนี้อันนี้อันนี้นะของอีดาพากินนะพี่น้องเด้อสองอีดาพากินจ้ะ สั่งลองมาลองเบิ่งนะฮอดไว้ไว้ได้สั่งวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์มาฮอดแล้วจ้ะนี่
เออนี่มันจำมันถูก
อืมพร้อมกันล่ะซั่นนะ เจ้าเดียวกันเด้อเขาส่งบริษัทเดียวกัน
ว่า
สองอีดาพากินอันนี้เก็บเงินปลายทางร้อยห้าสิบบาทสองขวด น้ำปลาร้านัวๆแซ่บๆต้องอีดาพากินนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันเบิ่งส่องอีดาพากินน่ะแปลว่าเบิ่งอันมากน้องเพิ่นกินจ้ะพี่น้อง น้องเพิ่นกินแต่แซ่บแต่แซ่บเด้กุ้งโตซ้ำแขนแท้อันนี้บ่เอาซ้ำแขนเนี่ย อันนี้เนี่ย
ล็อบสเตอร์แล้ว
นี่
นะ
มีสองสูตรอันสด
แล้วแล้วถึงจะมาที่
มันมีแต่ว่านัวอีดีพี่น้องเบิ่งน้ำปลาร้าเพิ่นบ่มีหมองน้ำใสน้ำข้นเด้เด้คือน้ำข้นตลอดบ่บ่ว่ามีใสนั่นน่ะพี่น้องบางเจ้าเนี่ยน้ำใสอยู่เพียน้ำข้นนิดเดียวซ้ำนี่น่ะความหมายใส่น้ำน่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยนี่เบิ่งซ่องอีดาพากินเด้อนี่เด้อนี่อัน
แม่น
เทพธิดาปลาร้านี่โอเคได้ได้ได้ซิ
สอนเลย ขอสอนเลย
เอาบ่ใส่ซิ
เยี่ยม
ซิมเนาะ ซิมสองอย่างดิ
ปั๊บอันนี้คือดังเลยว่ะ
เก่งใส่ปากเนาะ
อืม
อันนี้อันแซ่บหรือนัวต้องถามถาถามเบิ่งคนซิมเด้อ เอา มีดจะไม่ใช่ผลนะเออนี่เด็กเอามีดมาไปมีดนั่นเพื่อน เพื่อนอ่ะเอามีดมาไปเด้อ
โอ้กินยากไปเลยเนาะ
ไม่อย่าปากเรื่องใดที่เรา อย่าปากอันนี้ก็ไม่ได้มีประยุอันนี้ได้บ่บ่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้เครื่อง
<laughs> มันบ่แม่นแนวหมุนแม่นเนาะ
กดขึ้นไป
จับก่อน
มาทางนี้มาหาคนนี้ อ๋อ
นอนอยู่นี่ตินั่น
อืม ลูกปาดให้เบิ่งเลยพี่น้องจ๋า เอา
เอาบ่บ่
บ่ได้กินเขย่าหั่นมันก็สิเขย่าจังได๋มันหล่นเดี๋ยวพอแห้งเนาะ เป็นจังได๋ ย่างอีสิอีอันนี้ก่อน อันซ่องอีดาพากินนะพี่น้องเด้อ คนติดตามมันสามแสนกว่าป่ะ สี่ห้าแสนแล้วว่ะบัดนี้ห้าแสนแล้ว มั้ง
เอาอันนี้มาสิ
นี่มั้งก็
อืม
เอา ใส่อีกบ้างนี่
บ่บ่บ่ อ๋ออันนี้
นัว
อันนี้เพิ่นสิเป็นออกข้นๆสีขาว
อืม อันนี้เนี่ยสิออกกินตวงหน่อยๆ
อืม
อืม อืมอืมแซ่บเนาะ
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง ทดลองให้เห็นเลยตอนนี้บ่ได้บ่ได้จกตา เอา
บ่บ่บ่เบิ่งสิอ่านเบิ่งมันสูตรอิหยัง
อืม สองขวดนี่ร้อยห้าสิบ ค่าเออค่าส่งขวดละห้าสิบบาทประยุค่าส่งห้าสิบบาทไปร้อยห้าสิบ้
โอ นี่เด้โหน่ง
อืม
อีหลีเลย
เออน้องก็จะว่า
สีเหลืองโหน่งเด้อพี่น้อง
สีเหลืองนี่นงเอาอันนี้หยังอ่านเบิ่งประยุก็บ่เห็น เอออีนี้นงอันนี้พี่น้อง
อันนี้ต้นตำรับ
อืม
ผู้ใดมักเข้มข้นก็สีขาว
เพิ่นสิจัดเออเพิ่นสิจัดมาเป็นชุดเด้อเดี๋ยวประยุจัดจังซี่เพิ่นสิจัดคู่เลยอืม
เออผู้ใดมักโหน่งก็สีเหลือง
ต้องอีดาพากินนะพี่น้องเด้อ อืม
ของเพิ่นเองเลยติ
เขาไม่ได้ ขายเองเพิ่น เอาไว้จำคือจะกิน มีสองสูตรเพิ่นสิเป็นสูตรลองมาเอามาลองแน่ อย่ามาลองนะ
แซ่บแซ่บพูดผสมกันแฮ่งแต่แซ่บ
ก็นี่แหละก็ให้ผสมกันประจัดผสมเลยเวลาตำใส่ผสมกันเพิ่นเฮ็ด
เออ
แซ่บ
จังซี่เพิ่นบ่ให้มาสูตรเดียว
อันนี้เด้อพี่น้อง
อืม
แบบนัวแบบนัวกับแบบหนู ตัวดั้งเดิมเพิ่น
ผสมผสมกันปุ๊บเป็นอีกรสหนึ่งเลย
เออแซ่บเลยว่ะ อันท่านี่น่ะกินทน <laughs> ต่อกอกสองเนาะ ต่อคลิปสองพี่น้องจ๋าอันนั้นมันยากโพดพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นคลิปสองอ่ะ อี พี สองอ่ะ
ที่หนึ่งพันไปแล้ว
อี พี หนึ่งพันไปไหน อี พี สองต่อต่ออันนั้นบ่บ่อยากกินไปคลิปเดียวได้พี่น้องเด้อมันยาว ญาติพี่น้องกินรำคาญเนาะเฮ็ดไปสองคลิปไปเลยนี่ สบายดีพี่น้องคือเก่าจ้ะ กินคือเก่าเสียบคือเก่าของจานข่อยอยู่ใจละบัดนี้ ยังว่าได้ใส่กุ้งอยู่พี่กุ้งไปถึงไปอยู่เอา กุ้ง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  กุ้งจ้ากุ้งมาเด้อเอาคลิปนี้เอิ้นไอ้ตูนก็ตูนเด้อตูนมาเด้อกี้ อันเพิ่นสวดผัวเพิ่น เมื่อคืนนี้พออยู่แล้วว่าอีหยังหั่นวะ ไปย่างสวดไปย่างกุ้งเราสวดมากินกุ้งตั้งนี่สดสด เดี๋ยวเดี๋ยวสิสวดบ่สวดอันผัวก่อนผัวสิพาไปบ่หั่นว่า ไปไปมาเพิ่นเป็นว่าผัวไปนอกซั่นว่า ไปไปย่างกุ้งไปเที่ยวย่างกุ้ง โอ้ยว่าผัวบ่ให้คำตอบว่าซั่นว่า โอ้ อย่าไปวางก็เออเออเออ ดีแต่ว่าขากล่องมันมันเนี่ยหนาอยู่อันตอนนั้นมองเห็นน่ะ ตัวเก่าเฮาน่ะ อันนี้เอามาใหม่แล้ว เฮ้ยแบบว่า ตัวน้อยอย่างหน่อยนี่ก็เรื่องคิดตึงไปพุ่นนะไกลๆเลยพวกนั้นก็ปอกของหนูเนาะ
อันนี้อหย่างซัมซุง
เออไอ้ ไอ้
โอ้ย
ไม่ใช่ว่าเว้ย ไอ้
Oppo
ไอ้อย่างฮะ
เราก็ไปเปลี่ยน
เออไอ้ vivo
vivo
อืมออกใหม่
เหรอ
รุ่นใหม่เนี่ย รุ่นใหม่ได้เล่นไปอยู่เนี่ย
บอลหนาขาว
หกสิบสี่กิกกันเนี่ยนะ
เจ้
เออถ่ายได้นานกันยังว่าถ่ายได้สบายเลย
เพราะว่า ก็ใส่ vivo แล้วบ่ประทับใจ ตกเทียนึงแตกไปหมดเลย
เออ
เลยว่าโอ้ยตายสนุก
นี่ออกมา
ตาย
เอานั่นน่ะ ทำซุ่มน่ะ โคตรจับเต็ม มันสามสิบสองกิกนึง
อืม
ไปเลยท่านเราไปให้ไปให้คลิปอันนี้ดีกว่าหกสิบสี่กิก
อืม
เป็นปูอัดดีกว่า
เออ
ปูอัด ไม่มีบ่
นี่ยัง
กูอ่ะ
ปูอัดมาแล้ว
เอาในกุ้งเนี้ยบอก
รู้สึก
เพราะไม้เนี่ยหมอน่ะปัจจุบันเบิดแล้ว
เออมันหมดแล้วเออมันหมดแล้ว
เอาน้ำมาเทใส่ข่อยที่แม่ใหญ่ข่อย
เพราะว่ากินคือกัน
อืมไปไป
มักกิน เป็นสาระพักกิน
ไปไป
อืมเอามาโอ้ยขนม
พักกินกลาง
ไปก่อน
ถ้าเจ้าจะกินมาแต่น่ะพ่อน่ะถ้าจำไม่ไหว เอา เทใส่
แล้ว
เออ บอกภาษาต่างดาวพ่อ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  พ่อผลพ่อ บอกภาษาต่างดาวมันละไม่น้ำมีไปสาวแล้วเอิ่นไปสาวเขาไปเถอะ ภาษามนุษย์ต่างดาวเลย เอาหมดตะปีตะปะ
เอาสรุปแล้วคือเว้านำเฮาแม่นบ่นี่
อืม จะไปปิดยังไง
ว่าจังได้ นี่ยัง
สิบสองนี่แหละสต็อป เปิดแล้วเปิดด้วย
ตำรวจจับพม่าได้วันนี้พม่าเว้าไทย
อืม
เรื่องที่ชัดก็ชัดอันนี้เรื่องจริงด้วยเนี่ย
อันนี้ก็เรื่องจริงเออเรื่องจริงอะไรดิ
เรื่องจริงผ่านจอเอ้ยบ่แม่น
อืม ผ่านปากเข้าเลยนะ
บ่แม่นบ่แม่น อหย่างเนาะ
จริงผ่านเข้าเลย
คดีเด็ดคดีเด็ดอะไร
อืม
อันนี้เขาจับได้ ก็บอกว่าเขาบอกว่าเบิกบัตรประชาชนแหน่ถ้าเป็นคนไทยดี
อืม
บ่ได้เอามา
อืม
ลืม บ่เป็นหยัง
เราเพลงชาติเบิ่งดิ
เบิ่งเอกสารหยังก็บ่มีว่าเถาไปว่าอิหยังก็บ่มีสักอย่าง
อืม จะลืมเบิด
อ่ะ ร้องเพลงชาติไทยดิ
อืม น้องบ่ได้บ่
ร้องเพลงชาติ
คนน้องเพลงชาติรู้จักว่าน้องได้บ่
ร้อง ลอยลอยกระทง อีหลีเด้นี่แม่แพ้บ่ได้เรื่องกระตก
อีหลีเขาก็ว่าได้เออคืออยู่ดอกข้อยก็เลยได้ยินอยู่
พม่านี่แหละร้องเพลงลอยกระทงเลยค่ะ โอ้
แต่คนลาวนี่เด้
แม่เพลงชาติ
แต่คนลาวก็คือกันคนอุบลน่ะแล้วมันเป็นคนอุบลน่ะ
ลอยกระทงอ่ะนะ
เออนี่แหละเพลงชาติไทยลอยกระทงเลย เออไป
สงกรานต์
เพลงชาติไทยไปโรงพักเลย
ประเทศไทยดาราเนื้อศาสตร์ไทยนั่นเนี่ย
อันนี้
ว่าไหมเนาะ
อันนี้ยังบ่ทันใดอันนี้โอ้ยมั่นใจเลยหล่อนยังมั่นใจหล่อนลอยกระทงเลย
อืม แล้วก็รถอืม ต้องเป็นศาสตร์นอกกระทงเนาะ
วันนี้เราก็เลยว่า พอแต่นี่แล้วเขาเรียกค่าปรับเขาถามว่าเป็นหยังจังค่อยลอยลอยเพลงลอยลอยกระทง บอกว่าก็เห็นใครๆกันร้องกัน ในวงเหล่ายังประมาณนี้
ไม่ตกแล้วกระทงเลยสิ
เออ
เสียงรถผู้ใดปุ๊บจอดปุ๊บนึง
ซอย ซอยซอยใหญ่นะ
ดังเก็บเยอะ โอ้ยจัดไว้นะ พี่น้องพี่น้องสิบอกให้ฟังเด้อเดี๋ยวสิไปเก็บเห็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็ดกำลังออกประยุตัดหญ้ามื้อเช้าเนี่ย ไปเห็นเห็ด
บ่น่าบอกเลย
ไปนั่นน่ะไปกากไว้ จอบเบิ่งซุมื้ออยู่ <laughs> ข้อยว่าสิไปเบิ่งอยู่เด้
ยืดมือตะกี้
ไปว่า
มาช่วยด้วย ไปซ้อมบรรยากาศ
มันเป็นหยังวะค่ะ
บอกแล้วข่อยว่าขนาดข่อยยังสงสัยเนาะ
เดี๋ยวข้อยจะไปดึงออก ไปดึงออกซะเนาะบ่อยู่เนาะเจ้าเขาบ่เห็นได้
ว่า
ว่าเนี่ยเด้
เอาหญ้าหญ้าตัดได้ยาวอยู่
ก็ไปส่องมันหันเด้อิหยังมีหันเด้
บ่ต้องไปโทษเขาดอก
แบบเป็นเพื่อนแหละ
บ่ต้องไปโทษเขาแม้แต่กระทั่งแม้กระทั่งข่อยยังอยากไปส่องบัดนี้เผอิญว่า
เขาไปเฮ็ดให้เขาว่าสมเบิ่ง สงสัยมันมีอิหยังนั่นติ
เออบัดนี้ว่าเผอิญว่าข่อยบ่ได้เลี้ยวเข้าไปอ๋อมันอยู่ฝั่งทางนี้นึกว่ามันอยู่ฝั่งทางพุ่นซั้นเดะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้สงสัยเพิ่นสิกั้งเห็ดเพิ่นนั่น
ให้ไปกับแพ้ก่อนเนี่ย อย่าง
ตอนแรกว่าจะเอาง่าไม้มาปลูกให้
อืม
มันนี่ก็เลยย้านเขาไปเหยียบดอกเห็ดก็เลยโอ๊ะทางก็เลยกันเนาะ
เอาอันนั้นแหละ
คงสิบ่มีคนจังไรคิดในใจบ่มีคนจังไร
อืม อืม
บัดนี้มาได้ยินว่ามีคนจังไรก็เลย
นี่เนาะ
โอ๊ย
เฮ็ดดอกใหญ่หนึ่งข่อยกาไป มันใหญ่ก็หันนะมันบอกมีดอกเนาะแต่เจ๊หน่อยเดียวหัวมันน่ะ คุณจะมาจีบมาจ่ออารมณ์มาใส่มาจอบเนาะ ข่อยนึกว่าเขาในซอยแน่หรือแต่เขามาจอดแน่นี่แหละไปจีบมา
ถ้ามันออกพร้อมกันกับหม้องนั้นมันก็ต้องรู้ว่าหม้องนั้นต้องออก
อืม บางเจ้าเนาะ
แสวงหากิน
อืม
แสวงหากิน
อืมอืมอืม มาจะไปหา
แล้วก็ได้มากินพวก
พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สั่งมาให้กันแค่ว่าเป็นคนเฮ็ด อยากสั่งให้พี่น้องเด้อ
น้ำส้มจาก
เดี๋ยวจะรีวิวด้วย
อืม
น้ำฝนรีวิว
ที่สอง เผ็ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดแขกเขา
แขกเขาว่า
ไปไป
สวย
เรื่องน้อง
ไปแล้วมา
ทางในเลยจ้างในเลย
ไปค่ะแล้วจ้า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 
ไม่ใช่
เงินทอง
ไม่จีบหายอยู่อ่ะ
ไหลมาเทมาแล้วเฮาอะ
ไม่จีบหายอยู่มันนี่ทางในเลยจ้างในเลย
เลือกของอะไรจ้า
เชิญเพคะ
ไม่เนี่ยจะเส้นไปข้าน
แสดงว่าเหาะมาหอตมาเด่น
อืม
เพราะว่าจอดรถสิกดกิ่ง ครั้งแรก
อืม
หูเลยว่าผู้ใดมาครั้งแรก
ข้าประจำ ข้าประจำ ถ้าเป็นนี่นะ เดี๋ยวป้าจนเขาปิดนะ
อืม
จะโทรมาถาม ผมจอดจอดผมก็น่าวะมันหันหน้าออกว่า
โอ้ยเสียดายแต่ผู้บ่าวคนนั้นแหละพี่น้อง
อืม
มาถามโอ้ยว่าสิ เปิดประตูมาคุยเรื่องปัญญาดีโอ้ยกูจะลอกแขนของเขาโอ้
คนละแต่เสื้อก็มีอยู่หน้าบ้านยังไง
ย
<laughs> ตอนนั้น
หน้าตาดีอยู่เด้ สเปคเลยล่ะ
หน้าตาดีมีงานเฮ็ดหาเฮ็ดก็เก่งหา
ยิ้ม ยิ้มแบบกุ้มกิ้มหน้าตาคือลูกเขยหล่ะเพราะงั้น
อืม
แต่ว่าเขาบ่สูงขนาดนั้นแต่ว่าเขาดูแบบดูดีอะนะ
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบอืม
<laughs> พี่น้องมึงเลยรูปปาก
เว้านำเฮานี่เว้ารู้เลยเทิงเว้าแล้วก็เทิงยิ้มพร้อมแล้ว
อืม
คิดว่าผู้ชายคนนี้บ่ธรรมดา
แน่นอนเลยพี่
เผอิญว่าไอ้ผู้ชาย
จบคลิปแล้วครับ
เก็บบักยมมาให้หมากิน
<laughs>
เฮาก็ตำบักยมถ้วยหนึ่งของเฮา รีวิวกินบักยม เอาบักยมสดให้หมากิน
มากินน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
แซ่บ
เสียบปากเสียบแม่เลย
เอาเด้อ
พี่น้องจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แต่กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับพอกินเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายจ้าอาโพสบัดดีนะ
สวัสดีค่ะ